สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FactoriPro Podcast ครับผม พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ แต่ได้ความรู้เรื่องโรงงานแบบเข้มๆ กลับไปใช้หน้างานได้จริง กับผมโปรจาก FactoriPro ครับ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ เครื่องจักรในไลน์ผลิตของคุณหยุดทำงานกระทันหัน คุณในฐานะช่างซ่อมบำรุง รีบวิ่งไปที่ตู้คอนโทรลไฟฟ้า คุณไขกุญแจ แล้วเปิดฝาตู้ออกมา และภาพที่คุณเห็นคือ รังงูครับ สายไฟร้อยแปดพันเก้าสีแดงน้ำเงินดำเหลือง พันกันยุ่งเหยิงเป็นก้อนสปาเกตตี้ขนาดใหญ่ คุณไม่รู้เลยว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน สายบางเส้นก็พาดไปมาบน terminal ที่ยังมีไฟ บางเส้นก็ถูกประตูตู้หนีบจนฉนวนปริ คุณถอนหายใจ แล้วก็ต้องเอามือล้วงเข้าไปในรังงูนั้น เพื่อจะไล่หาสายไฟต้นตอของปัญหา และวินาทีนั้นเองครับ เปิดตู้คอนโทรลแล้วช็อค คุณอาจจะโดนไฟดูด เพราะมีสายเส้นหนึ่งที่ฉนวนมันถลอกจากการถูกเบียดเสียดซ้ำๆ ความน่าปวดหัวนี้ ความอันตรายนี้ และเวลาที่ต้องสูญเสียไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อไล่หาสายไฟแค่เส้นเดียว มันป้องกันได้ครับ โดยคู่หูพระเอกที่จะมาจัดระเบียบตู้คอนโทรลของคุณให้กลายเป็นงานศิลปะ นั่นคือ Wire Duct และ Cable Tie ครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะจัดสายไฟขั้นเทพได้อย่างไร และมันจะช่วยลดเวลาหาปัญหาได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์จริงหรือไม่ มาทำความรู้จักกับพระเอกคนแรกกันก่อน Wire Duct หรือที่พี่ๆช่างเรียกกันว่ารางเก็บสายไฟหรือรางโปร่ง ถ้าจะให้เปรียบเทียบ Wire Duct ก็คือระบบทางด่วนของสายไฟในตู้คอนโทรลของคุณครับ แทนที่จะปล่อยให้สายไฟวิ่งสเปะสปะเหมือนรถในซอยเล็กๆ เราจะบังคับให้สายไฟทุกเส้นวิ่งเข้าไปในช่องทางด่วนนี้ Wire Duct จะทำหน้าที่ปกป้องสายไฟจากอันตรายภายนอก และจัดกลุ่มสายไฟให้อยู่ในช่องทางที่ควรจะอยู่ สังเกตดูนะครับ ด้านข้างของมันจะมีซี่ๆหรือช่องอยู่ตลอดแนว ช่องนี้มีไว้เพื่อให้สายไฟสามารถแยกตัวออกจากทางด่วนได้ เพื่อวิ่งไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เช่น รีเลย์ แมกเนติก หรือ terminal ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทีนี้เมื่อมีทางด่วนแล้วก็ต้องมีตำรวจจราจรครับ และนั่นคือหน้าที่ของพระเอกอีกคน cable tie หรือสายรัดพลาสติกที่เรารู้จักกันดี ในงานตู้คอนโทรล cable tie ไม่ใช่แค่ที่รัดของนะครับ แต่มันคือผู้จัดหมวดหมู่ที่สำคัญที่สุด หน้าที่ของมันคือ การรวบสายไฟที่มีต้นทางหรือปลายทางเดียวกันเข้าไว้ด้วยกันเป็นกลุ่มๆ ก่อนที่จะวิ่งเข้าไปใน Wire Duct หรือหลังจากที่ออกมาจาก Wire Duct แล้ว เคล็ดลับของมือโปรคือ ไม่ใช่แค่รวบให้มันติดกัน แต่ต้องจัดกลุ่มอย่างมีตรรกะครับ เช่น กลุ่มสายไฟ ยี่สิบสี่ วี ดี ซี กลุ่มสายไฟ สองร้อยยี่สิบ วี เอ ซี กลุ่มสัญญาณจาก พี แอล ซี ไปยัง Input Output การทำแบบนี้จะทำให้การไล่วงจรง่ายขึ้นมาก และยังช่วยลดสัญญาณรบกวนหรือ noise ระหว่างสายไฟกำลังกับสายสัญญาณได้อีกด้วย และผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดสายไฟขั้นเทพนี้คืออะไร ความปลอดภัยสูงสุด สายไฟถูกเก็บอย่างมิดชิดในราง ไม่มีโอกาสที่ฉนวนจะไปเสียดสี หรือถูกประตูหนีบจนขาด ลดความเสี่ยงไฟช็อตและไฟฟ้าลัดวงจรได้อย่างสมบูรณ์ ระบายความร้อนได้ดีขึ้น การจัดสายที่เป็นระเบียบทำให้อากาศสามารถไหลเวียนในตู้ได้ดีขึ้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็จะทำงานในอุณหภูมิที่เย็นลงและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นด้วย ดูเป็นมืออาชีพ ตู้คอนโทรลที่จัดสายอย่างสวยงาม บ่งบอกถึงความใส่ใจและมาตรฐานในการทำงาน และนี่คือหัวใจสำคัญครับ ลดเวลาหาปัญหา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลองนึกภาพตามนะครับ จากเดิมที่คุณต้องใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ในการแหวกรังงู เพื่อไล่หาสายสาย I O เส้นเดียว แต่ในตู้ที่จัดสายอย่างดี คุณแค่มองหากลุ่มของสาย I O แล้วก็ไล่ดูป้ายชื่อสายไฟที่ติดไว้ คุณอาจจะเจอสายเส้นนั้นได้ภายในเวลาไม่ถึงนาทีนี้เองครับ นี่แหละครับคือการประหยัดเวลาและลด downtime ของเครื่องจักรได้อย่างมหาศาลเลย สรุปง่ายๆครับ การลงทุนเวลาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในการใช้ Wire Duct และ Cable Tie เพื่อจัดระเบียบตู้คอนโทรลตั้งแต่แรก คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาว ทั้งในด้านความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือของระบบ และที่สำคัญที่สุดคือ มันช่วยรักษาสุขภาพจิตของช่างซ่อมบำรุงอย่างพวกเราได้จริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ผมโปรจาก FactoriPro ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ